นคุณนะ
ว่าแล้วทำไมมันหมดเลยอุ้ยสวยมากเลยอันเนี้ยเธอ วาย ทู วาย ทู เค อ๋อไม่แล้วนางเป็นลายนี่นะคอคไดอะ <laughs> นางเป็นลายคอคไดสีชมพูค่ะ เออ อุ้ยเงาเลยอันนี้มาเงาเลยอุ้ยเงาเลยลูกค้ากระโปรงหนังนะคุณแม่ตัวนี้คือคละสีไปเลยค่ะ นะคะคละสีไปเลยค่ะคละแบบไปด้วยนะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็เป็นทรงแบบทรง A หน่อยนะคะ อู้สวยมากเลย ไม่ต้องหรอก เด็ดเด็กรีวิวไปแล้ว
เลเด็กลูกรีวิวใช่ไหม A ศูนย์ศูนย์ค่ะ
ไปยังยังเออรีวิวยังว่าง
ยัง
A ศูนย์ศูนย์ค่ะแม่ภาษาอังกฤษนะ A ศูนย์ศูนย์ค่ะลูกค้าจ๋า เอ้ยอันนี้เลิศ อืม
หึ ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ A พิมพ์ใหญ่ลูกค้า อุ้ยสวยมาก ลูกค้าเหลือลูกนี้ลูกเดียวนะรีวิวอ่ะ สองพันแปดใช่ตัวนี้มันจะเป็นกางเกงกระโปรงรวมอ้าวลูกค้านี่แหละเจอตำหนิแล้วเดี๋ยวแจ้งตำหนิเลยลูกค้าตำหนิที่เจอในงานหนังนะสีตกค่ะ แต่ว่าน่าจะมีตัวน้ำยาที่แบบเอาออกอยู่ น้ำยาน้ำยาขัดขัดนะคะน้ำยาขัดขัดหน่อยนี่ สวยลูกค้าตัวนี้ราคา สองพันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะ สองพันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะคะ สวยมาก
โอเคค่ะ เด็กๆไปแล้วนะโซเอาขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะ
ลูกค้าน่ารักมากเลยอ่ะอือ
ซาร่าค่ะแพรส่งยอดรีพายอันเก่าที่มันยังว่างด้วยนะเออจะได้เข้าใจ
โอเคได้
อ่านี่ลูกค้านางก็จะเป็นงานค้ารวมแบบไปเลยเช่นแอดฟ้าพึบหน่อยนี้เลยสไตล์เวียดนะอันนี้เป็นกระโปรงเวียดแต่ว่าส่วนใหญ่เขาจะใส่สีขาวแต่นี่เป็นหนังมาค่ะ เป็นไงลูกค้า cutting ดีมากนี่ของวิก็เป็นแบบยาวนะ เป็นแบบยาวค่ะสวยมากเลยลูกค้าจะบอกว่างานหนังอะขายงานปีกกับแพงมาก นะคะแพงเลยแต่ว่าวันนี้ซื้อยกถุงนี้ไปในราคาแค่ สองพันแปดร้อย ค่ะ เออซื้อยกถุงนี้ไปแค่ สองพันแปดร้อย นะคะ หมดแล้วค่ะ
ติดจองค่ะติดจอง
ลูกค้า น้องแพรสร้างรหัสมาได้เลยค่ะ
รหัสลูกรีวิวลูกนี้นะคะออ่างสี่สี่ค่ะ
ครับผม ฮะ
ออ่างสี่สี่
ออ่างสี่สิบสี่นะคะพิมพ์มาได้เลยนะบัตรนี้นะบัตรนาวเพราะว่ามันสวยเกินเกินไปแล้วถุงหนึ่งแค่ สองพันแปดร้อย แล้วถุงหนึ่งได้ตั้งหลายตัวขนาดเนี้ยคุณแม่แฟชั่นเวอร์ช้ำน้อยมากแทบจะไม่เจอหนังร่อนหนังกรอบเลย
รีวิวโซเอาค่ะ
โซเอาค่ะ ขอบคุณค่ะเป็นของพี่อะไรคะ อย่าอย่า
พี่อับดุล
เออวันนี้อ่านถูก <laughs> ลุ้นอยู่ว่าจะอ่านว่า about ไหม
<laughs>
<laughs> เออ พี่อับดุลนะขอบคุณมากเลยแม่ สวยจริงๆอันเนี้ยคือรสคือลือคือปังปุริเยปุริเยปุริใจ เว้ยอันนี้อันนี้เก๋เนอะอันนี้นางเป็น feel แบบตัวมัมอยู่นะนางเป็น feel ตัวมัมอยู่นะนี่ อุ้ย เออเป็นด้านล่างเป็นชีฟองหางปลานะคะ เลิศมากที่สุดที่สุดของที่สุดเลย
แอดวิดติดเซล
<laughs> ติดเซลติดเซลไม่ได้ อ่านี่ คือนางก็ขะไปเลยสั้นยาวแฟชั่นแหวกด้านข้างด้านหน้าอะไรอะไรช่ำลูกค้าจ้ะประมาณนี้นะวิจะไปรหัสใหม่แล้วนะโอเคไหมสวยเหมือนเดิมค่ะลูกค้าเลิศปังปุริเย่ถ้าเอฟได้อีกก็เอาไปเยอะๆเพราะงาน
แล้วพี่เขาก็ขับมาด้วยอ่ะโห